สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับสวัสดี FC แสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับ วันนี้พาทีมงานมาลงที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับเนาะกำลังพาทีมงานมาหอดครับ โอ้มาขึ้นมันไกลแห้งครับมาจากบางพีครับเก็บของกับหอดโมงหนึ่งครับผมนี่ครับเพิ่งมาหอด บ่ายสามครับพี่น้องอ้าวเจ้าครับมาแดง แล้วอยู่หรอครับ เพิ่งมาหอดบ่ายสามนะครับเด้อ นี่ครับเป็นกำลังใจทีมงานเท่าไหร่ครับเพิ่งมาหอดจอดถึงครับ ครับมันไกลเนาะครับจากบางพีมา เอา มื้อนี้ก็ไกลมื้ออื่นก็ไกลกันครับมื้ออื่นก็พุ่นนะแถวอุบลพุ่นโอ้ นี่ครับทีมงานเฮาก็สู้เก่าครับทีมงาน ลุยครับ ถ้าอยู่ขนเกณฑ์คนมาหลายอยู่12คนถ้ามาขึ้นนอนไป3ครับบ่เป็นหยัง บ่สบายบ่ซั่นฝนตก ได้บ่สบายกันครับนี่แหละครับหน้าฝนก็ ลำบากนะเฮ็ดงานตากแดดตากฝนมาก็เป็นบ่สบายจริง ครับนี่ครับทีมงานเฮาก็ ลุยแล้วครับลุยแล้วนี่ครับ สถานที่กว้างขวางครับเป็นสนามฟุตบอลโรงเรียนด้วยครับนี่โรงเรียนอยู่ ไกลกับวัดที่แตะกอนนี่ไปลงวัดได้ครับเด้อฝนวัดอยู่ทางบนครับ วันนี้มาลงผีครับมาลงสนามโรงเรียนอาจสิฝนตกบ่นี่แฉะแหน่จังหน่อย สนามแฉะแหน่นิดนิดหน่อยครับผมบ่แฉะมาก บ่ย่านนะย่านจะติดลมครับรถหนักเนาะครับนอนครับ นี่ครับทีมงานเฮากำลังซอยกันลงคนเอาใหม่คนมือแล้วครับมื้อนี้หาม6 โมงแรกนี่ก็ เกือบแล้วนะครับ6 โมงทุ่มหนึ่งสามารถเปิดเพลงได้เลย ไฟแสงสีเสียงกับไฟแสงสีก็ค่อยประดับไปน้ำจอ LED นี่ครับ สถานที่งานโดดเนาะครับน้องงานไกลมากเลย ก็สอกจากกรุงเทพได้ก็รถติดครับ ไม่สาเนี่ย นะครับที่มากำลังลงเวทีนะ เจ้าสุภูทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮา พายุเก่งคนมาหลายครับมื้อนี้12คน เคลื่อนตากฝนหลายบ่สบาย ฝนตกครับช่วงหนึ่งของอยู่บางพี่เมื่อคืนนี่แต่ว่าคนก็หลายครับบนนี้นะครับโอ้ FC เพิ่นหลายแห้งครับขอบคุณ ฝนตกมากกับบ่พากันหนีพอจนหยุดพักหนึ่งฝนตกแห้งแล้วครับเนาะ คุ้มของไว้แป๊บนึงก็เดินได้ต่อสามารถเดินได้ต่อครับผม ก่อนสิเก็บไว้ที่กับฝนก็ตกบ่ำๆลงมาอีกโอ้ย มันก็เลยเฮ็ดให้ทีมงานเฮาล่าช้าในการเก็บเนาะครับตากฝนเก็บ ก็ลำบากนะครับทีมงาน แต่บ่สบายกันเนี่ย นะครับกำลัง ลงเวทีกันนะครับ เจ้าทุกคนเจ้าเฮาเจ้านี่ครับ นี่ครับอาจารย์เต้ามาขึ้นเนี่ย ข้านทับตีนมาสั่นใครอยู่หายเศร้าแล้วมาสั่นก็มาลุยงานต่อ มาลุยมาได้เป็นหัวหน้าเขาหัวหน้าทีมงานแล้ว ไปน้องๆเฮ็ด นะครับ ตอนนี้มีแต่ทีมวัยรุ่นครับที่ผู้เฒ่าผู้เดียวมันผู้นึง <laughs> จะทีมวัยรุ่นครับโอ้เก็บของยังหอด7 โมงเช้าครับผม สิออกเดินทางกับเกือบ3โอ้เกือบ2 โมงเช้า มาหอดที่ดีได้เติบก็มาหอดบ่าย 3ครับ กินข้าวกินน้ำกินปูกินปลากันเรียบร้อยแล้วก็ลง เวที จ้าเจ้าเด้อผู้ทุกคนเฮาไปกันซอยกัน ผมก็เทสซอยอยู่ครับค่อยถ่ายคลิปก่อนเด้อจัก10 นาทีเนาะครับเนาะ ถ่ายคลิปแล้วก็สิลงเวทีซอยเขา ไฟวัดมีไฟบ่แถวนี่ มีไฟฟ้าบ่ล่ะ โอ้ นะครับอยู่โรงเรียนครับ สะดวกสบาย ของอยากของกินก็ขายอยู่หน้าวิกครับห้องน้ำห้องในก็มีอาบสุขสบายอยู่ครับ ขณะนี้กินอยู่หน้าวิกเพียบเลยว่าแต่มีเงินซื้อว่าสัน ครับทีมงานเรากำลังลงเวทีครับ พื้นที่กว้างขวางครับสนามฟุตบอล แฉะนิดหน่อย สงสัยฝนตก การตรวจติดลมนี่แหละครับ นะครับ สู้ๆกันเด้อทีมงานเราเด้อครับกำลังเจ้าครับ กำลังลงเวทีครับ นะครับ หอดจอดถึงแล้ว อย่าลืมนะครับเด้อมาแรงครับ FC ทั้งปะคำ FC ทั้งบุรีรัมย์ครับผม ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้ไว้สำหรับน้องครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ